กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ลูกพี่พาพังกับผมลูกพี่เมฆนะครับวันนี้เราจะไม่ได้มาทำคลิปรีวิวตัวผู้เล่นหรือมาทำคลิปเปิดแพ็คแต่อย่างใดวันนี้เข้าสู่โหมดสาระที่นานๆจะทำทีสักนิดนึงเพราะว่าท่านผู้ชมทางบ้านขอมากันเยอะเลยพอสมควรว่าการแก้ pressing ของผมมีวิธีการแก้ pressing แบบไหนแล้วก็ช่วยแนะนำการวิธีการแก้ pressing หน่อยวิธีการแก้ฝั่งตรงข้ามวิ่งเข้ามาไล่บอลบีบบอลอย่างเงี้ย ทำยังไงนะครับทำยังไงด้วยสไตล์การเล่นของผมนะเดี๋ยวผมจะแนะนำให้ท่านผู้ชมเนี่ยเข้าใจว่าเป็นแบบไหนแต่ก่อนอื่นเลยผมต้องขออนุญาตนะครับผมจะใช้คลิปจาก stream เมื่อสามวันที่แล้วมาเป็นตัวอย่างให้ดูว่าเรามีวิธีการแก้ pressing แบบไหนซึ่งผมเล่นกับอาจารย์พีทซึ่งเป็น member ในช่องนะครับเขามาเล่นด้วยกันทุกวันวันละสองเกมเมื่อวานเนี่ยวันที่สี่ สิงหาเนี่ยผมรออาจารย์พีทเพื่อจะขออนุญาตแต่อาจารย์พีทไม่ได้มาใน stream ก็เลยจะขออนุญาตอาจารย์พีทไว้ณที่นี้เลยเพื่อจะเป็นข้อมูลแล้วก็ความรู้แชร์ให้กับเพื่อนๆที่ดูช่องผมนะครับขออนุญาตตรงนี้ด้วยนะครับ สามอย่างที่ผมจะ อธิบายก่อนเริ่มเกมแล้วก็เข้าไปดูกันนะครับว่าเราวิธีการแก้ pressing มันมีอะไรบ้างสามอย่างที่ผมใช้หลักๆเลยใช้หลักๆเลยคือหนึ่ง ส่งบอลออกจากเท้าตัวผู้เล่นของเราให้เร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะครับนี่คือแบบแรกสองคือการใช้เหลี่ยมฟุตบอล ในการพิงนะครับในการพิงแล้วก็หันหลังให้กับฝั่งตรงข้ามสามก็คือการใช้ skill skill move ต่างๆ lane change open up fake shot เอ่อ step over ball roll อะไรต่างๆนานาพวกนี้ใช้ได้ถ้าท่านผู้ชมใช้อย่างคล่องแคล่วจริงๆนี่คือสามอย่างก่อนจะเริ่มเกมเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันว่ามันเป็นแบบไหนพอเริ่มเกมจริงๆอีกสิ่งหนึ่งที่อยากจะให้เป็นดอกจันตัวโตๆไว้ว่าการแก้ pressing ที่ง่ายขึ้นคือการเลือกแผนที่มีความกว้างของแผนมากขึ้นถ่ายเทบอลได้สะดวกอ่าอันนี้คือเทคนิคเล็กๆน้อยๆสำหรับการเลือกแผนการเล่นนะครับสำหรับคนที่ยังแก้ pressing ไม่ไม่เก่งนักเนี่ยผมว่าใช้แผน compact กว้างๆดีมากอ่ะไปดูในเกมกัน ผมจะให้ดูในเกมว่า เอ่อผมใช้แผนอะไรอาจารย์พีชใช้แผนอะไรนะครับ ในเกมนี้เนี่ย ผมขออนุญาตปิดเสียงไว้นะผมจะแนะนำเขาใช้ สี่ หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง Narrow ส่วนผมใช้ สี่ สี่ หนึ่ง หนึ่ง Attack แน่นอนแหละความกว้างของแผนนี้กว้างพอสมควรเลยแต่เกมรับก็จะเล่นยากไปโดยปริยายนะครับ อยากให้ดูเกมที่ผมเป็นคนครองบอลซะส่วนใหญ่ เพราะว่าตอนที่ผมไม่ได้ครองบอลเนี่ย ผมเล่นเกมรับไม่ได้เป็นการเล่น pressing แต่อย่างใดเลยครับ ผมดักบอลเอาเนี่ยท่านผู้ชมจะเห็นว่าผมไม่ได้ไม่ได้เคลื่อนที่เข้าหาฝั่งตรงข้าม ไม่ได้เคลื่อนที่เข้าหาตัวลูกฟุตบอลนะครับ ผมจะดักลายส่งแล้วก็ จะเข้าจริงๆก็ต่อเมื่อมีจังหวะที่จะต้องเข้าแล้วเท่านั้นนะครับ อ่ามาดูตอนผมครองบอลบ้างอ่าเนี่ย เราจะเห็นได้ว่าฝั่งตรงข้ามนะครับ อย่างจานพีทเนี่ยจะกำลังจะใช้ตัวนี้เปอร์ตีเข้ามา pressing เข้ามา pressing ตัวอัลดาซารีซึ่งเดี๋ยวดูนะครับว่าพอผมโดน pressing เนี่ยมันก็จะเข้าล็อกเลย เข้าล็อกสิ่งที่ผมบอกเลยคือจ่ายบอล ออกจากเท้าให้เร็วที่สุด ในมุมตรงนี้เนี่ยผมอยากจะบอกว่าท่านผู้ชมต้องไม่ตกใจ สิ่งหนึ่งคือต้องไม่ตกใจว่าเขาจะวิ่งเข้ามาหา เพราะว่าถ้าคุณตกใจคุณจะทำอะไรไม่ถูก เนี่ย สิ่งแรกที่ผมบอกคือส่งบอลออกจากเท้าดูสิครับ พอเราเลือกแผนความกว้างที่เยอะ เรามีสิทธิ์ที่จะส่งคืนหลังก็ได้ ตัวนี้ก็ส่งได้ ตัวนี้ก็ส่งได้ ข้างหน้าเนี่ยเราหักเหลี่ยมขยับขึ้นไปนิดนึง เราก็สามารถส่งต่อได้ ตัวเลือกมันเยอะมากนะครับ ตัวเลือกมันเยอะมาก เพราะฉะนั้นเนี่ย เราใช้วิธีการส่งหรือจะ skill หรือจะหลบอะไรได้หมดเลย อย่าตกใจอันดับแรกคืออย่าตกใจก่อนนะครับ อ่ะดูกันต่อ ปุ๊บพอเข้ามาเนี่ยผมเลือกส่งเห็นไหมเลือกส่งไปด้านหน้า อ่ะบอลอาจจะติดพัน สิ่งหนึ่งที่ผมเลือกที่จะบอกอีกอย่างหนึ่งเทคนิคการเลือกตัวผู้เล่นนะครับ เมื่อท่านผู้ชมเลือกตัวผู้เล่นที่มีความใหญ่ความสูง ความแข็งแกร่งเยอะ เราจะใช้เหลี่ยมในการหันหลัง ให้ฝั่งตรงข้ามได้เยอะมากขึ้นแบบที่ผมบอกในข้อที่สองเมื่อสักครู่นี้นะครับ อ่ะไปดูต่อไปดูต่อนะครับ นี่พอเขาเข้ามาเนี่ยเราสามารถแก้ pressing ได้ แก้ press ไปเรื่อยๆเนี่ย หามุมหาช่องไม่จำเป็นที่จะต้องส่งบอลขึ้นไปทางด้านหน้าเสมอไปนะครับ ท่านผู้ชมสามารถส่งย้อนได้ แก้ press ด้วยการหาพื้นที่ให้เพื่อนขยับไปต่อได้นะครับ ขยับไปต่อได้ แล้วก็พยายามขึ้นบอลไปข้างหน้าด้วยความปลอดภัยแล้วก็ชัวร์ที่สุด จะได้ไม่โดนดักบอลด้วย อ่า นี่คือการแก้ press สองสาม จังหวะของผม แล้วก็เข้าไปจบสกอร์นะครับ ส่วนการเล่นเนี่ย เกมรับก็อย่างที่ผมบอกผมไม่ค่อย press เนี่ยจะจะหาจังหวะ เอ้ยเนี่ยจังหวะมีแล้ว ก็พุ่งเข้าไปหาเลยครับ เขาไม่ยอมไม่ยอมส่งใช่ไหม ไม่ส่งนี่เข้าเลยนะครับ ไม่ส่งเข้าเลยปุ๊บ ก็สวนกลับได้ก็เลือกเอาจะเล่นแบบไหนนะครับ แต่อันเนี้ยผมหลุดมาแล้วผมกดผิดเนี่ยผมไม่ได้ยิงเห็นไหม ไม่ได้ยิง หาจังหวะดักบอลซะส่วนใหญ่ครับ เวลาเขา pressing มาอ่ะเนี่ยดูนะ ดูจังหวะนี้ครับ เราจะเห็นได้ว่ามันโดน press เนี่ยจากเปอร์ตีโดยตรง แต่มันมีสองตัวนี้ด้วยที่เขากำลังจะเข้ามาบีบ ซึ่งถ้าคนเก่งๆมากๆเนี่ยอย่างจานพีเนี่ยเขาจะบีบให้เราเนี่ยเข้าไปหาตัวผู้เล่นตัวอื่น อันนี้คือลักษณะของการบีบบีบเกมนะครับ แต่ว่าผมก็เลือกที่จะแก้ press ในอีกรูปแบบหนึ่งอ่ะเดี๋ยวดูนะว่าผมทำยังไงนะครับ นี่ครับผม skill ขึ้นไปด้านหน้า เพื่อจะหลุดไอ้สามตัวประกบเมื่อกี้นี้ออกไปให้หมดเลยนะครับ ถ้าเราเลือกที่จะส่งอาจจะติด เลือกที่จะม้วนหันหลังหรือว่าเอาหลังพิงอาจจะโดนประกบสองคน เราเลือกที่จะ skill ไปด้านหน้าเลยนะครับ ดูช่องทางให้ดีๆ อ่ะเนี่ยแล้วเราก็ถอยหลังกลับมาหาช่องใหม่นะครับ เนี่ยเขา press มาเราใช้หลังพิงแล้วก็ส่ง ดูจังหวะม้วนครับ เนี่ย เนี่ยอันนี้เกือบเสียนะครับ เหลี่ยมบอลจานพีเข้าบอลดีมาก เนี่ยหาหามุมพยายามอย่าเล่นแบบนิ่งๆนะครับ เล่นนิ่งๆแล้วมันก็จะโดน pressing ง่าย ผมอยากให้ดูทั้งเกมเลยเพราะว่ามันจะเห็นวิธีการแก้ press ของผมค่อนข้างเยอะสำหรับเกมนี้ เพราะว่าหลักๆแล้วจานพีเขาจะเล่น pressing เป็นหลักนะครับ ผมจะดักแล้วก็ค่อยๆขยับ เนี่ยโหโดนบีบ โดนบีบอย่างเงี้ยผมเสีย เพราะผมเลือกที่จะจ่ายบอลเร็ว แต่ว่าจังหวะการจ่ายบอลมันไปอยู่ในพื้นที่ที่ฝั่งตรงข้ามดักบอลได้พอดี อ่าเนี่ยผมเลือกที่จะจ่ายบอลเร็ว ผมพลาดนะครับ มันมันไม่ใช่ทุกครั้งที่เราจะแก้ได้ แต่ส่วนใหญ่ถ้าเราเลือกมองและมีสติดีๆ เราจะแก้ได้นะครับ สไตล์การเล่นของผมมันอาจจะไม่ได้ดุดันอะผมเป็นการเคาะบอลเพื่อหาช่อง เพราะว่า skill ผมก็ใช้น้อยมากนะครับ ผมไม่ค่อยได้ใช้ skill เนี่ยจะเป็นการถ่ายเทบอลซะส่วนใหญ่ เวลาเล่น head to head เนี่ยอันนี้ผมจ่ายพลาด เสียบอล โดนดักบอล แล้วผมก็ไล่บีบเขาเหมือนกัน ในบางจังหวะเนี่ยบีบแล้วดักเห็นไหมเอาบอลกลับคืนมาได้แล้วก็หาช่องเล่นใหม่เหมือนเดิม เขามา press เนี่ยเล่น one two เล่น one two จ่ายขึ้นไปด้านหน้า อย่างที่ผมบอกนะครับ ทุกครั้งมันไม่สามารถที่จะแก้ได้หมด แล้วส่งบอลพลาดก็มี บางจังหวะเราส่งบอลไม่ตรงก็มี เนี่ยพยายามบีบเขาได้เสียฟาวล์อย่างเงี้ยใช่ไหมนี่เขาก็พยายามแก้แล้วนะเขาใช้เหลี่ยมตัวผู้เล่นในการเล่นแต่ผมเล่นไม่ค่อยเป็นนะไอการที่กดวิ่งแล้วก็ใช้เหลี่ยมบังอะไรพวกเนี้ย ผมทำไม่เป็น ผมก็เลยไม่ได้สอนสอนไม่ได้ทำไม่เป็น อ่ะแล้วเดี๋ยวดูจังหวะที่ผมพยายามจะแก้ press นะครับหาพื้นที่ว่างก่อนเลยครับเนี่ยหาพื้นที่ว่างแล้วก็หมุน ยกบอลไป อันนี้ยิงปุ๊บอ่าเข้า เมื่อฝั่งตรงข้าม pressing ดุๆมากๆเนี่ยช่องว่างของเอ่อตัวแนวรับอะแนวป้องกันเขามันจะมีช่องให้เรา เนี่ยแบบเนี้ยตลอดเพราะฉะนั้นถ้าเราแก้ press ได้มันจะกลายเป็นว่าเราจะสร้างสรรค์เกมในจังหวะต่อไปได้ทันทีเลยนะครับ ผมพยายามจะอธิบายวิธีวิธีคิดของผมให้ฟัง ในจังหวะแบบ เนี่ยเห็นไหม อันนี้คือสิ่งหนึ่งที่ผมบอกว่ามันดีก็ต่อเมื่อท่านผู้ชมเลือกแผนที่มี compact กว้างๆเนี่ยดูสิเห็นไหมดูตัวเลือกสิ เนี่ยมันสามารถเลือกตัวเลือกในการส่งได้เยอะมากๆแล้วก็ work rate ของตัวกองหน้าของเรานะครับหรือกองกลางของเรามีความจำเป็นกับการแก้ pressing มากเพราะว่าเขาจะขยับมาในพื้นที่ที่เราสามารถ ส่งบอลได้แล้วก็รับบอลได้ดีนะครับเพราะฉะนั้นก็พยายามเลือก work rate ดีๆสำหรับการเล่นด้วยมันมีมันมีความจำเป็นหมดมันสอดคล้องกันหมดนะครับ อ่ะเนี่ยอันเนี้ยผมใช้กุลลิตเห็นไหมความใหญ่ของกุลลิตใช้หลังบังหลังบังแล้วก็ส่งต่อให้เร็วเพราะว่ากุลลิตมันแข็งแล้วก็ขยับต่อไปได้เนี่ยดูสิ จริงๆมันเป็นอะไรที่ simple มากๆเลยนะมันดูค่อนข้างที่จะง่ายนะ มันดูค่อนข้างที่จะง่ายแต่ว่า บางคนลืมบางคนลืมบางคนอยากจะมุ่งไปข้างหน้าอย่างเดียวอยากจะทำเกมรุกอย่างเดียวอยากจะยิงประตูให้ได้อย่างเดียวมันก็เลยกลายเป็นว่าเราโดน pressing ง่ายไปหน่อยนะครับ ลูกนี้ไม่เข้าเนี่ยโอ้ยน่าเข้ามากนะครับ หนึ่งเกมเต็มๆที่ผมเอามาให้ดูผมคิดว่าท่านผู้ชมน่าจะน่าจะเข้าใจมากขึ้นนะครับน่าจะเข้าใจมากขึ้นว่าการแก้ pressing มันมันไม่ได้ยากอย่างที่คิดหนึ่งคุณต้องมีสติคุณอย่าตกใจ สองก็คือทำสามอย่างที่ผมบอกอะถ้าทำสามอย่างนี้ได้คล่องแคล่วผมคิดว่าการแก้ pressing ของท่านผู้ชมไม่น่าจะเป็นปัญหาแล้วนะครับไม่น่าจะเป็นปัญหาแล้วเพราะว่ามันก็ไม่ได้มีอะไรเหนือบ่ากว่าแรงไปกว่านี้แล้วแล้วก็ มันไม่น่าจะมีเทคนิคอะไรที่มันจะใช้ง่ายไปกว่านี้แล้วสำหรับการแก้ pressing นะครับไม่จำเป็นจะต้องไปแบบ skill เวอร์เวอร์เล่นพิวพิวเพราะว่าบางคนก็ไม่ได้แบบสายพลิ้วอะนะไอ้อย่างดูตรงนี้นะครับเขาบีบมาผมเห็นว่าบีบไม่ได้แล้วผมก็เปิดเข้าไปเลย นะครับ มันก็แค่เรื่องง่ายๆแค่นี้เลยสำหรับการเล่นว่าเออ บอลมาหาเรา เราคิดเลยเรามองแนวทางฝั่งตรงข้ามไว้ก่อนว่าเขาจะบีบเรายังไง แล้วตัวผู้เล่นของเราอยู่ตรงไหนบ้าง หลายหลายหลายคนชอบคิดว่าไอเรดาร์ข้างล่างไม่มีความจำเป็นอะ ผมรู้สึกว่าเรดาร์มีความจำเป็นสำหรับผมนะเนี่ยคือสิ่งหนึ่งคือการวางแผนว่า เราจะจ่ายบอลไปทางไหนต่อเมื่อเราโดน pressing เพราะว่าบางมุมของสนามเรามองไม่เห็น แต่ท่านผู้ชมอาจจะเปลี่ยนมุมกล้องก็ได้นะครับ แล้วแต่ท่านผู้ชมเลย หวังว่ามันคงจะเป็นประโยชน์สำหรับคลิปนี้ ซึ่งผมก็หาคลิปเพื่อมาเป็นตัวอย่างได้ประมาณนี้พอสมควรก็ขอบคุณอาจารย์พีทด้วย แล้วก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่าน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ วันนี้ลาไปก่อนแล้วขอบคุณนะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ครับ สวัสดีครับ